Final Project ตอนที่ 7 โชว์ต่อมา Shonichi ระดับง่าย
ฉันรักที่จะยืนอยู่ตรงนี้ ตกหลุมรักกับเวทีท่ามกลางเสียงเชียร์และการปรบมือเหล่านั้นที่มีให้ฉันทุกอย่างคือความเร่าร้อน ต้องยากลำบากเพียงใด กว่าฉันจะได้ก้าวผ่านกำแพงนี้ไป จนถึงนาทีที่ฝันเมื่อผ้าม่านนั้นเปิดให้ฉันแสดง เป็นคนเต้นไม่เป็น คนเดียวที่ไม่ทัน ร้องไห้ตอนกลับบ้านซ้ำอยู่อย่างนั้นตั้งกี่ครั้งร้องเพลงไม่เอาไหน ทำไม่ได้ดังใจ ในบางวันก็สูญเสียทุกความมั่นใจไปมากมายคนอื่นๆ เมื่อมองไปเมื่อไร ก็ดูจะเปล่งประกายกว่าฉัน ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่ และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา แต่แก่สุดชีวิตทุ่มเทลงไป เรากันสุดชีวิตสื่อด้วยหัวใจ เพราะรักที่ใช่ไหมจงอย่าลืมมัน ใส่ลงไปทุกอย่างมีแรงเท่าไรโอ้ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่ และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา
โชว์ต่อมา Shonichi ระดับปานกลาง
ฉันรักที่ใจยืนอยู่ตรงนี้ตกหลุมรักกับเวทีท่ามกลางเสียงเชียร์และการปรบมือเหล่านั้นที่มีให้ฉันทุกอย่างคือความเร่าร้อน ต้องยากลำบากเพียงใดกว่าฉันจะได้ก้าวผ่านกำแพงนี้ไปจนถึงนาทีที่ฝันเมื่อผ้าม่านนั้นเปิดให้ฉันแสดง เป็นคนเป็นไม่เป็น คนเดียวที่ไม่ทัน ร้องไห้ตอนกลับบ้านซ้ำอยู่อย่างนั้นตั้งกี่ครั้งร้องเพลงไม่เอาไหน ทำไม่ได้ดังใจ ในบางวันก็สูญเสียทุกความมั่นใจไปมากมายคนอื่นๆเมื่อมองไปเมื่อไร ก็ดูจะเปล่งประกายกว่าฉัน ความฝันต้องเกิดอย่างเหยื่อจึงได้มาใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรัดไปเพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา แต่กันสุดชีวิตทุ่มเทลงไป ร้องกันสุดชีวิตสื่อด้วยหัวใจ เพราะรักที่ใช่ไหมจงอย่าลืมมันใส่ลงไปทุกอย่างมีแรงเท่าไรโอ้ ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มาใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรัดไปเพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา
โชว์ต่อมา Shonichi ระดับยาก
ฉันรักที่จะยืนอยู่ตรงนี้ตกหลุมรักกับเวทีท่ามกลางเสียงเชียร์และการปรบมือเหล่านั้นที่มีให้ฉันทุกอย่างคือความเร่าร้อน ต้องยากลำบากเพียงใดกว่าฉันจะได้ก้าวผ่านกำแพงนี้ไปจนถึงนาทีที่ฝันเมื่อผ้าม่านนั้นเปิดให้ฉันแสดง เป็นคนเต้นไม่เป็น คนเดียวที่ไม่ทัน ร้องไห้ตอนกลับบ้านซ้ำอยู่อย่างนั้นตั้งกี่ครั้งร้องเพลงไม่เอาไหนทำไม่ได้ดังใจ ในบางวันก็สูญเสียทุกความมั่นใจไปมากมายคนอื่นๆเมื่อมองไปเมื่อไรก็ดูจะเปล่งประกายกว่าฉัน ความฝันต้องเกิดอย่างเหงื่อจึงได้มาใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไปเพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา เต้นกันสุดชีวิตทุ่มเทลงไป ร้องกันสุดชีวิตสื่อด้วยหัวใจ เพราะรักจริงใช่ไหมจงอย่าลืมมันใส่ลงไปทุกอย่างมีแรงเท่าไรโอ้ ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มาใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไปเพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา
โชว์ต่อมา Shonichi ในระดับผู้เชี่ยวชาญหรือระดับยากสุด
ฉันรักที่ใจยืนอยู่ตรงนี้ ตกหลุมรักกับเวทีท่ามกลางเสียงเชียร์และการปรบมือเหล่านั้นที่มีให้ฉันทุกอย่างคือความเร่าร้อน ต้องยากลำบากเพียงใดกว่าฉันจะได้ก้าวผ่านกำแพงนี้ไป จนถึงนาทีที่ฝันเมื่อผ้าม่านนั้นเปิดให้ฉันแสดง เป็นคนเต้นไม่เป็น คนเดียวที่ไม่ทัน ร้องไห้ตอนกลับบ้านซ้ำอยู่อย่างนั้นตั้งกี่ครั้งร้องเพลงไม่เอาไหนทำไม่ได้ดังใจ ในบางวันก็สูญเสียทุกความมั่นใจไปมากมายคนอื่นๆ เมื่อมองไปเมื่อไร ก็ดูจะเปล่งประกายกว่าฉัน ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่ และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา แต่กันสุดชีวิตทุ่มเทลงไป ร้องกันสุดชีวิตสื่อถึงหัวใจ เพราะรักจริงใช่ไหมจงอย่าลืมมัน ใส่ลงไปทุกอย่างมีแรงเท่าไรโอ้ ความฝัน เกิดหยาดเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่ และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา
To be continue with Final Project Part ที่ 8 นะครับ